ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตี้รณิดาเพียรโคกกรวดค่ะ วันนี้ตี้ขอโอกาสมาแบ่งปันธรรมค่ะ แบ่งปันประสบการณ์ที่สอนธรรมคุณแม่จนได้ไปพระนิพพานค่ะ เรื่องราวของคุณแม่ของตี้นะคะ คุณแม่จันมาเพียรโคกกรวด ซึ่งตี้เองเคยพยายามสอนธรรมแม่แล้วก่อนหน้านี้ แม่ไม่เข้าใจคำว่านิพพาน แม่ไม่เข้าใจคำว่า ไม่มาเกิดอีก บอกแม่ว่าแม่จะมาเกิดอีกไหม แม่ก็บอกว่าแม่ไม่รู้ แม่ไม่รู้ว่าคืออะไร แม่ปัญญาน้อย แม่เรียนมาน้อย แม่ไม่รู้ เราก็เลยคิดว่า วางแม่ไว้ก่อน เดี๋ยววันหนึ่งแม่ก็คงจะเข้าใจ เราก็เลยซื้อวิทยุธรรมะมาไว้ให้แม่ฟังค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสอนไม่ได้ เราก็ขออาศัยบารมีของพระอริยเจ้าท่านช่วยสอนธรรมไปด้วย ก็บอกให้แม่ฟังไปเรื่อยๆนะแม่ นอนไม่หลับก็ฟัง ก็มีหลายๆองค์หลายๆท่านที่แม่ชอบนะคะ ก็รู้สึกดีที่แม่หันมาฟังธรรม เพราะว่าการถ้าไม่ฟังธรรม แม่ก็จะเป็นคนที่คิดมากค่ะ ห่วงลูกห่วงหลาน แต่ในเรื่องของการไม่เกิดอีกเนี่ย พูดยังไงแม่ก็ไม่เข้าใจ แล้วจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อเดือนธันวา เหตุเกิดเมื่อเดือนธันวานะคะ ปลายปี คุณแม่ได้ปั่นจักรยานค่ะ ปั่นจักรยานที่เป็นจักรยานออกกำลังกาย แล้วก็เลยปวดกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยตัวมากๆเลย วันที่ 29 ธันวาก็พาไปฉีดยา อาการแม่ก็บอกยังไม่ดีขึ้นค่ะ วันที่ 30 มีช่วงหนึ่งที่แม่ลุกไปห้องน้ำไม่ได้ ก็เลยช่วยกัน ยกแม่ไปที่ห้องน้ำ แม่ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเกิดความผิดปกติของตัวเอง แม่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน แม่จะเป็นคนขยันนะคะ ไม่อยู่นิ่ง ชอบปลูกผัก แล้ววันที่ 31 วันที่ 31 เป็นวันที่เรามีการสวดมนต์ปฏิบัติบูชาวันสุดท้ายของปีนะคะ วันนั้นตอนเย็นตี้ก็เลยไปดูแม่ เลยต้มน้ำแช่เท้าให้แม่ เผื่อเลือดลมจะไหลเวียนดี แล้วแม่จะมีอาการดีขึ้น แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนแม่จะไม่สบาย เหมือนจะไข้ขึ้น ก็รีบหาข้าวให้แม่กิน เพราะว่าวันนั้นน่ะน้องมีออเดอร์ทำขนม ที่บ้านทำขนมนะคะ ซึ่งเป็นอาชีพที่คุณแม่จันมานี่แหละ หาเลี้ยงลูกมาตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ ก็สืบเนื่องกันมา ตี้ก็เลยรีบทำกับข้าวไปให้แม่ ไปวางไว้ต่อหน้าแม่ ปรากฏว่าแม่ลุกไม่ขึ้นค่ะ แม่ลุกไม่ขึ้นแม้จะมากินข้าว ตี้ก็พยายามประคองแม่ลุก แล้วก็เอาข้าวให้แม่กินเพื่อที่จะได้กินยา แล้วก็ แม่กินน้ำค่ะ กินยากินน้ำแม่ไม่สามารถกินน้ำเองได้ ตี้ก็ยกน้ำให้แม่กิน แล้วก็มีน้องอีกคนนึงก็มาช่วยดู แล้วก็ช่วยนวดให้แม่ นวดนวดเราบอกโอ้แข็งหมดเลย ทำไมแม่แข็งหมดเลย แขนแม่ พอขยับได้นิดหน่อยขาแม่ขยับไม่ได้ ต้องช่วยกันยก น้องคนนั้นช่วยนวดแม่ แล้วก็บอกว่าแม่น่ะ มีไข้ขึ้น ตี้ก็รีบเอาผ้ามาเช็ดน้ำให้แม่นะคะ แล้วก็บอกแม่ แม่เห็นไหมเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ย มันขยับไม่ได้ สั่งให้มันขยับ สั่งให้มันเป็นโน่นเป็นนี่เหมือนที่เราก็ทำไม่ได้ แล้วอย่างเงี้ย แม่ยังจะเกิดอีกไหม ถ้ามันทรมานขนาดเนี้ย แม่ก็เลยบอกว่า โอ้ย แม่ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะทรมานขนาดนี้ลูกเอ๋ย ถ้าทรมานขนาดเนี้ย แม่ก็ไม่เกิดอีกแล้วล่ะ นี่คือครั้งแรกเลย วันที่ 31 ธันวาแม่ประกาศว่า มันทรมานแบบนี้แม่ไม่ขอเกิดอีกแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้สอนทำแม่ เรื่องนี้แต่แม่ไม่เข้าใจ แต่เหตุที่เข้าใจนั่นก็เกิดว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเองแล้ว เห็นเองแล้วว่าร่างกายของฉันที่มันเคยขยับเขยื้อนได้ มันทำไม่ได้ สั่งมันไม่ได้ ตี้ก็รู้สึกว่าได้รับสัญญาณอะไรบางอย่าง ว่า เอ้ย ถ้าแม่รู้สึกแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นเหรอ แล้วคืนนั้นตี้ก็บอกแม่ว่าแม่วันนี้หนูจะสวดมนต์ กับนั่งสมาธิกับพี่วันนะ แม่โมทนาบุญด้วยนะ แม่ก็ยกมือสาธุด้วย แล้ววันต่อมาเนาะ วันต่อมาเป็นวันที่ 1ค่ะ วันที่1เนี่ย ตื่นเช้ามาแม่ก็เริ่มอาการดีอยู่เลย สักพักหนึ่งก็เริ่มอาการอีกแล้วค่ะ มีอาการปวดท้องอึ แล้วก็ไปไม่ได้ น้องคนเดิมก็มาช่วยยกแม่ ไปเข้าห้องน้ำ ตี้ก็ช่วยพยุงไป ในขณะที่อยู่ หน้าห้องน้ำแม่กำลังอึอยู่ จู่ๆธรรมะเปิดโลกก็ผาเปรี้ยงลง ย่า ที่หน้าห้องน้ำ ลูกจันมา ลูกเห็นหรือยัง ร่างกายของเราเอง เรายังบังคับไม่ได้เลย ยังอยากจะเกิดอีกไหมลูกหลานเอ้ย อย่ามาเกิดอีก อย่ามาเกิด อย่ามาเกิด ขอบพระคุณหลวงพ่อคงนะคะ ท่านย้อนให้ดูเหตุการณ์ ท่านย้อนเหตุการณ์ให้ดู โดยที่ตี้ก็ไม่ได้รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กำลังยืนงงๆอยู่ แล้วธรรมะเปิดโลกก็เปรี้ยงลงแบบนั้นเลย แล้ววันต่อมาวันที่สองนี่คือตั้งใจจะพาแม่ไปหาหมอ ตั้งใจจะพาแม่ไปหาหมอแล้วล่ะ แต่ก็เอาข้าวกับข้าวก็ยังไม่ได้ทำมันยังเช้าอยู่เลย มีความรู้สึกว่ากลัวแม่ไข้ขึ้นจังเลย ก็รีบเอามะม่วงค่ะ ก็รีบเอามะม่วงกับข้าวเหนียวให้แม่กินก่อน เพื่อที่จะพาไปโรงพยาบาล แล้วตีก็วิ่งกลับบ้าน เพื่อที่จะเอาข้าวให้หมาให้แมวกิน เตรียมตัวว่าจะต้องพาแม่ไปโรงพยาบาล ยังไม่ทันได้อาบน้ำเลย ยังไม่ทันเอาข้าวให้หมาเสร็จแล้วยังไม่ทันได้ เตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะหลานก็โทรมาบอกว่า ป้าป้าขึ้นมาดูยายเร็ว ตี้รู้สึกแล้วว่าจะต้องไปโรงพยาบาล ตี้คว้าน้ำมนต์ คว้าส้มเขียวหวาน คว้าน้ำมันชาตรีวิ่งขึ้นไปที่บ้านแม่ เจอแม่กำลังชัก แม่กำลังชักแบบ น่ากลัวมากเลย ตี้ต้องตั้งสติ ตั้งสติอย่างแรง แล้วก็ใช้น้ำมนต์เทใส่ผ้าเช็ดหน้า เช็ดตัวให้แม่ พร้อมๆกับ สวดบท อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ แล้วก็สวดสวดสวดไปอยู่นั้นพร้อมกับเช็ดไป แล้วก็ขออาราธนาบุญทุกบุญลงมา ในขณะที่ มีสทวิ่งเข้ามา ก็บอกให้เขาแจ้งเรียกรถฉุกเฉิน น้องสาววิ่งมาอีกคนวิ่งมา ก็บอกว่าให้เตรียม เธอไปเตรียมของให้แม่เดี๋ยวนี้ จะพาแม่ไปโรงพยาบาล พอรถ ฉุกเฉินมา อาการแม่เริ่มสงบลง สัมผัสได้ถึงพลังงานที่ว่าอาการแม่ดีขึ้นแล้ว ก็นำแม่ส่งโรงพยาบาลนะคะ แล้วในขณะที่วันนั้นที่เฝ้าช่วงเช้าเป็นน้องสาวตี้ก็เลยกลับมาบ้าน มาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปเปลี่ยนกับน้อง ในช่วงนั้นที่ตี้เฝ้าแม่อยู่คนเดียว ตี้ก็ได้คุยกับแม่ ตี้ก็พยายามที่จะให้แม่หลับ เพราะแม่รู้สึกว่า เรารู้สึกว่าแม่เจ็บปวดกับในร่างกายมาก ก็พยายามหาวิธีที่จะให้แม่หลับ ก็พาแม่เอ่ยคำพุทโธพุทโธ แม่พุทโธตามหนูนะ พุทโธพุทโธในใจพุทโธไปเรื่อยๆ ก็กล่อมแม่หลับไปเป็นช่วง พอแม่ตื่นขึ้นมาอีก แม่ก็บอกว่าปวดทรมานเหลือเกิน ทรมานเหลือเกินลูกเอ๋ย ช่วยขยับตัวให้แม่หน่อย ต้องพลิกขยับตัวแม่อยู่ตลอดเวลา เราก็บอกว่าแม่ขยับไปไหนมันก็ปวด แล้วหลวงพ่อคงก็ลงอีกนะ แต่ว่าลงเงียบๆ ลงมาเงียบๆ มาสอนธรรมในเรื่องของ ให้ทิ้งร่างกายทิ้งสังขารนี่แหละ มันไม่ใช่ของเรา ก็เลยบอกแม่แม่ได้ยินไหม หลวงพ่อสอน แม่บอกได้ยิน ตอนนี้แม่ปวด แม่ปวดเหมือนจะขาดใจตายเลยลูก แล้วแม่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าฉันคงอยู่ได้ไม่นานแล้วล่ะ แม่ก็สั่งว่า เงินซ่อนไว้ตรงนั้นตรงนี้นะลูก จนเย็นแม่ก็บอกว่าเมื่อไหร่น้องจะมา แม่เหมือนจะไม่ไหวแล้วนะ แล้วก็เลยบอกว่าแม่อดทน อดทนหน่อยนะ ในขณะที่ ดูแม่เจ็บปวดทรมานนั้น ถ้าเป็นปกติอ่ะ คนเป็นลูกจะรู้สึกทนไม่ได้ จะรู้สึกทรมานที่เห็นแม่ตัวเองเป็นแบบนั้น แล้วแต่ในจิตของตี้รู้สึกเลยว่า ถ้าแม่ไม่เห็นด้วยตัวเอง แม่จะไม่เข้าใจว่าการมีร่างกายแล้วมันทำให้เราทรมานขนาดนี้ ตี้ก็เลยแม่เลยบอกว่าเหมือนจะตายเลยลูก ตี้ก็เลยถามอีกว่า แม่เข็ดหลาบหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่เข็ดหลาบเขาไม่ให้ตายนะ ดูตัวอย่าง ยายหมอนสิ ยายสมอนน่ะ คุณแม่ของพี่อ๋อยอ่ะ แม่จำได้ไหม ยายหมอนน่ะยังไม่เข็ดหลาบ ยายหมอนบอกกลัวตาย ยายหมอนก็เลยต้องนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ตั้ง10กว่าวันเลย แม่ใจเด็ดนะคะ แม่บอกว่าแม่เข็ดแล้ว แม่ไม่เอาแล้วจริงๆค่ะ แม่ไม่เอาจริงๆแล้ว หลังจากตอนเย็นน้องมาเปลี่ยน ตี้ก็เลยกลับบ้านนะคะ ก็เป็นห่วงเหมือนกัน แต่รู้สึกว่า เรายกแม่มาตลอดเลยอะ เราไม่ไหวแล้วล่ะ เราขอไปนอนเอาแรงดีกว่า เผื่อ ตื่นเช้ามาจะได้มาเปลี่ยนน้อง โดยที่ก็ไม่คิดว่าตื่นเช้ามาแม่จะเสียชีวิตนะคะ พวกเราก็รีบไปแต่เช้าค่ะ 7 โมงเช้า น้องโทรมาบอกแล้วว่าแม่ไม่ไหวแล้ว ไม่เจาะคอไม่ทำอะไรแล้ว คุณหมอก็เลยฉีดมอร์ฟีนให้ ตี้ไปถึงแม่นั้นพูดไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันก็เกิดอาการที่ สะเทือนใจนะคะ ต้องไปบอกน้องแนน น้องแนน ยายจะไม่อยู่แล้วนะ จะไปดูยายกับแม่ไหม น้องแนน ก็ร้องไห้โฮขึ้นมาทันที เราก็รู้สึกสะเทือน แต่เราต้องตั้งสตินะ ตี้บอกตัวเองว่าตี้ห้ามร้องเด็ดขาด ถ้าตี้ร้อง ถ้าตี้ไม่มีสติ แม่จะไปภพภูมิที่ดีไม่ได้เด็ดขาด ตี้ก็อาราธนาทุกพระองค์เลย พ่อจ๋า คุณพระพุทธ คุณพระธรรม พระสงฆ์ หลวงพ่อทวด หลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษี หลวงพ่อคง หลวงปู่แหวน หลวงปู่ดู หลวง ปู่ลี หลวงตาบัวช่วยลูกหลานด้วย ได้โปรดเสด็จมา รับแม่ของลูกด้วย ตี้ก็อธิษฐานไปตลอดทาง พอไปถึงแม่ปุ๊บ ตี้ก็รีบเข้าไปกระซิบข้างหูแม่เลยว่า แม่ไม่ต้องกลัวนะ แม่ไม่ต้องกลัว ทุกพระองค์มารับแม่แล้ว หลวงปู่มารับ เห็นหลวงปู่ไหม หลวงตาบัวก็มานะ หลวงปู่ดูมา หลวงพ่อทวดมา แม่เห็นไหม แม่สวดมนต์ตามหนูนะ แล้วก็อย่ามาเกิดอีกให้ไปอยู่กับหลวงปู่ ไปกับทุกพระองค์บนชั้นพระนิพพานนะ และตี้ก็สวดมนต์ธรรมดานี่แหละค่ะ นะโมตัสสะ แล้วก็ สวดอิติปิโสประมาณนี้แหละค่ะ แม่ ตั้งใจนะ ฟังเสียงหนูนะ ไปตามเสียงสวดมนต์นะ ก็พาแม่สวด แล้วสักพักหนึ่ง ขณะที่ดวงจิตแม่หลุดออกจากร่าง ตีสัมผัสได้เลยว่า แม่ยิ้มทันที แม่ยิ้มทันทีที่ จิตออกจากร่าง แล้วแม่ก็บอกตีว่า แม่ไม่ต้องห่วงแม่นะ แม่สบายมากเลย ขอบใจมากที่ช่วยแม่ จนแม่ได้ไป ที่ที่ดีประมาณนี้ค่ะ แม่ไม่รู้ว่าสิ่งที่แม่ไปคืออะไร และตี้ก็ไม่รู้ว่าแม่ได้ไปนิพพาน หรือไปโรงเรียนนิพพาน จนกระทั่ง พี่วันมาที่บ้านนะคะ วันต่อมาที่พี่วันมาที่บ้าน พี่วันถึงได้บอกว่าคุณแม่ไป นิพพานเลย ไม่ต้องผ่านโรงเรียน แต่แม่บอกว่าขออยู่อีก2วัน เพราะแม่ดีใจที่มีคนมางานศพแม่เยอะ แม่ไม่หวงอาหาร มีคนอยากกิน คนอยากห่อกลับบ้าน ก็ห่อไปเลย คนมาเยอะ แม่ก็มาพูดกับพี่วันนะ แม่พูดกับพี่วันด้วยความรู้สึก ดีใจที่มีคนรักเขาเยอะ มางานเขาเยอะ แล้วก็ในงานศพก็ของชำร่วยประมาณ 500 ชิ้นเลยค่ะ ก็ถือว่าแม่คงดีใจที่ เราสามารถดูแลแม่จนกระทั่งวันสุดท้าย ในขณะที่ เปิดฝา รดน้ำศพเนาะ ตี้ก็ไปชำเลืองอยู่นิดนึง ว่าหน้าตาแม่จะเหมือน คุณแม่ของพี่วันหรือเปล่า ตี้ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมหน้าแม่เหลืองๆ เพราะว่าหน้าแม่ของพี่วันนั้น สดใส รู้สึกว่าหน้าแม่จะสดใสขึ้นมา แล้วหน้าแม่ของตี้เนี่ยจะสดใสหรือเปล่า ตี้ก็ไปแอบดู แล้วก็เป็นสีเหลือง ตี้ก็แค่สงสัยนะ แต่มีคนสงสัยมากกว่า นั่นก็คือพี่อ๋อย และได้นำมาถามพี่วัน ว่าทำไมเป็นสีเหลืองทอง ก็เลยได้รับคำตอบว่า หลังจากที่ถูก ยกจิตแล้ว ผิวพรรณก็ผ่องใส เป็นดั่งสีทองนั่นเอง และในงานศพนั้นตี้ก็เลยตัดสินใจที่ จะประกาศธรรมเพื่อพระนิพพาน เหมือนแต่ไม่ได้กล้าบอกว่าแม่ตัวเองได้นิพพาน ก็เลยขอประกาศธรรมเพื่อพระนิพพานในงานนั้น สั้นๆว่าฆราวาสก็ไปนิพพานได้ ซึ่งวันนั้นก็เป็นความ กดดันเหมือนกันว่าการประกาศธรรมเพื่อพระนิพพานภายใน 5-6 นาที ต่อหน้าพระและต่อชาวบ้านที่ไม่เคยฟังเรื่องนิพพานนั้น จะต้องประกาศอย่างไร ก็ลองไปฟังในคลิปดูนะคะ ตี้พยายามที่จะพูดโยงถึงพระอรหันต์ถึงพระพุทธเจ้า โยงถึงการรักษาศีลห้าก็กลับนิพพานได้ ตามบทที่ให้พรว่าสีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลทำให้ไปพระนิพพาน ซึ่งในวันนั้นขณะที่ตี้พูดนั้น ตอนแรกที่มีเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจอแจ เสียงได้เงียบลงเงียบลงเงียบลง แล้วสุดท้ายทุกคนยกมือ สาธุสาธุกับธรรมของตี้ รู้สึกว่า โอ้ ได้สร้างบุญให้กับแม่เป็นครั้งสุดท้าย รู้สึกว่าได้ประกาศธรรมเพื่อพระนิพพานให้ชาวบ้าน ให้ทุกคนได้ทราบ ได้รู้ว่าทุกคนสามารถกลับนิพพานได้ วันนี้ตี้ก็เล่ามานานมากเลยนะคะ ก็ขอสรุปแค่นี้เองนะ ธรรมของแม่จันมาก็คือปฏิเสธขันธ์ห้า ไม่รักขันธ์ห้า แล้วอธิษฐานไม่ขอเกิดอีก ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเลย สิ่งที่ตี้เห็นของแม่ก็คือแม่ทำแค่นี้ แล้วแม่ได้กลับนิพพานนะคะ บุญกุศลในที่เกิดวันในการอธิบายธรรมแบ่งปันธรรมในวันนี้ ที่นำเรื่องราวของคุณแม่จันมาเพียรโคกรวด มาแบ่งปันในวันนี้ ตี้ก็ขอให้บุญกุศลนี้ให้ถึงคุณแม่จันมาเพียรโคกรวด คุณพ่อเล็กเพียรโคกรวด ครอบครัวเพียรโคกรวด ครอบครัวดวงตา และทุกๆคนในครอบครัวของตี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนได้มีรายชื่อเป็นสีทองได้กลับบ้านนิพพานทุกคน และก็น้อมถวายทุกบุญกุศลนี้ต่อทุกพระบาททุกพระองค์ณแดนทิพย์นิพพาน และก็ขอเมตตาให้แผ่กลับมาให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้ให้ได้ผลบุญกุศลนี้เช่นเดียวกับตัวตี้นะคะ แล้วก็ขอให้ได้กลับบ้านนิพพานทุกคนทุกท่านในชาตินี้ด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ